นี่ นี่ อี พี สอง เรามาอยู่กันกับ นี่กวาง กวาง ตรงนั้น ตรงนั้นมีตัวนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ อันนี้ meerkat กล่อง meerkat นี่ไง meerkat meerkat แล้วตรงนั้น ซูมเข้าไป
ไปใกล้ๆสิลูกจะซูมทำไมไปใกล้ๆสิคะ
ตรงนั้นยีราฟอะยีราฟ ยีราฟ ตรงนั้นมีจิเซลหลงตัวหนึ่ง แล้วตรงนั้น ตรงนี้คือจีราฟ
ไปใกล้ๆสิ
โอเค
ถ่ายใกล้ๆของจีราฟ
นี่ยีราฟ ยีราฟ มีจีราฟด้วย มีจีราฟด้วย
อาทิตย์ไปยืนข้างๆหัวจีราฟสิ
ทำไมอ่ะ
ให้เลย
จีราฟ นี่จีราฟ นี่จีราฟ จีราฟ จีราฟ
ว้าย
เมื่อกี้บอกสิว่าอันนี้คือตัวอะไร พูดดังๆ
นี่คือตัวจีราฟนะคะ ตัวสูงมากเลย
ใช่ไง
ถ้าสูงมากเลย
นี่มีกะโหลกด้วย กะโหลกกวาง นี่กะโหลก เขา เขากวาง เขากวาง นี่กวาง โอ้ มีกะโหลก
พร้อมพร้อมเดี๋ยวไปพร้อมไปหารูปต้น
กะโหลกไฮยีน่า
ที่มันทอล์กอะจะมีรูป ในแกล
นี่กะโหลกอะไร กะโหลก กะโหลกม้าลาย
คือของพี่มันเป็นลายมันเป็นลายใหม่อ่ะ มันหมดแหละ เฮ้ยแต่ตอนพอตอนที่ตอนให้ข้อมูลต่างชาติอ่ะพี่ก็ส่ง
นี่กะโหลก กะโหลกบลูวินเดอร์บีส
ส่งไปแล้วนะพอลองดูย้อนเนี่ยเพราะพี่เปิดไม่ได้ลายเก่า
นี่กะโหลกยีราฟแน่เลย กะโหลกยีราฟใช่จริงด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำอะไรเอ่ย
สัตว์ล้าง สัตว์นะคะสัตว์รัก สิงโต ค่ะตัวนั่นนะคะ
มาดากัสการ์ นี่นะครับ น้องกำลังจะกระโดดไป This is Sparta เตียวรถกอล์ฟมาแล้ว รถกอล์ฟพวกเรา รถกอล์ฟมาแล้ว This is Sparta มากี้ล้มเลย ล้มด้วย เตี๋ยวรถมาแล้ว
เดี๋ยวขับวนก่อนแล้วกันเพราะว่าโหเดินไกลเหลือเกินกว่าจะเดินกลับไปเอารถ
ทางนี้ทางนี้
ร้อนอ่ะแล้วขับวนก่อน
ข้างหลังมันนั่งเบียด
อ่านั่งนั่งนั่งลูก
นั่งนั่งเกาะงั้นจับดีๆ
จับดีๆนะลูกนะระวังหล่น
จับดีๆห้ามปล่อยโอเคไหม
อยากสั่ง
ที่สิ
อ่ะ ขับวนไป ไปของไฟเยอะ
เฮียขับรถเร็วขนาดนั้น
เดี๋ยวค่อยๆขับนะลูกขับช้าเลยนะ
อ่ะลูกน้ำ น้องนั่ง
น้องนั่งอย่ายืนลูก
ห้ามยืนเชียว
นี่น้องดูกวางลูกกวางเห็นไหมกวางนะลูก
อืม
นี่ไปแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆ
บ๊ายบาย
กวางเนี่ย zebra
อ่า
น้องนั่งดีแล้วนั่งดีนั่งดี
zebra
อ่า
นี่แรดแรด
ไหน
rhino เห็นป่ะ
เนี่ยแรด
ตัวบักเอฟเลยลูก
แรดขาว
เห็นไหม เห็นป่ะลูก rhino ตัวบักเอฟเลยโห
พี่เจอคลิปโปเมื่อกี้เจอคลิปโป
ตัวใหญ่มากลูกแรด
น่าจะคลิปโป
ลิงวิ่งมาหลุด หลุด
เอาวะทำไม
เอาลิง ลิงหลุด ลิงสองตัวเลย
เมื่อกี้นั่งจับไว้นะลูกอย่าลุกนะคะ
ตรงนั้นที่มีฮิปโปจากอีพีหนึ่ง
อย่ายืนนะคะ
ทำไมลิงไม่
ในมาดากัสการ์
ทำไมลิงไม่ชอบบ้านตัวเอง
ลีเมอร์
แม่
ตัวใหญ่ใหญ่
ไหนลูก
แม่หา ทำไมลิงไม่ชอบบ้านตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวเราไปโซนอื่นบ้าง
มันซนไงลูก
ลิงไม่ชอบอยู่กับที่
นี่ rhino rhino
แรด
เห็นป่ะ
ละ
rhino ตัวเบลเลอร์
ดูแรดไหมลงแรดลงดูแรดไหม
ไม่ไม่ต้อง นี่มันแค่รูปปั้น
นกนกนกเมื่อกี้นก
ฟลามิงโก้
ให้มันก็เสียมพ
สีชมูพูสวยไหมล่ะ
สวยเมื่อกี้เอาตัวนี้
นี่ตัวฟลามิงโก้
แต่มันเจ็บมาก
ที่นี่ที่สวนสัตว์นะครับ อี พี หนึ่งเล่าไปแล้ว อันนี้ อี พี สอง
ลิง
เมื่อกี้ลิง
เต็มไปหมดลิงซ่อน
ลิง
ลิงมาแอบซ่อน
ลิง
ในบ้าน
นี่เลยค่ะ
หนีออกจากบ้าน
ทำไมลิงไม่ชอบบ้านตัวเอง
มันซน
ทำไมลิงไม่ชอบบ้านตัวเอง นั่ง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 
นั่งเมื่อกี้นั่ง
นั่ง
เมื่อกี้เกาะเสา เกาะไว้
ห้ามยืนเลย
เดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยวมันจะแซง
เฮียเล็บเฮีย
มีแทมไหม เมื่อกี้พวกเราต้องแข่งกับแทม แทมแซงแล้ว
นู่นนู่นสิงโตนู่น
นี่สิงโต
ใช่เหรอ
ใช่สิงโตตัวเมีย
ใช่สิงโตตัวเมีย
นี่สิงโตนะคะ มันนอนหลับอยู่
female lion มากี้เสือ
นี่เสือ เสือโคร่ง เสือโคร่ง
tiger
เสือโคร่ง เสือ
เสือ
เสือ tiger
tiger
tiger camel
แม่เสือ ถ้าเสือโตไปจะเป็นคนแก่เป็นสิงโต
เอาเจ๊หัน หันให้
เสือไม่เป็นสิงไม่โตไปเป็นสิงโต
พูดสิตะเกีย
สิงโตไปเป็นเสือ
มากกี้นะคะจะไปดูกระต่าย
กระต่ายเหรอ rabbit best match กับอะไร
กะและปิดแข้งบิสแมน
กระต่ายกับรถถัง
สปากิ้ง
นี่ลิง
นี่ไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ลิง
ลิงตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไร common
Common marmot
เดี๋ยวมากี้ขอ
นี่กรงตัวอะไรเอ่ย
มากี้ขอดู
นกแก้วนี่นกแก้ว นกแก้ว
เดี๋ยวมากี้ขอ เดี๋ยวมากี้ขอดูกระต่าย
ได้
นี่ไง นกแก้วมา มาคอ ก็มันไม่มีกระต่ายไงนี่กรงอะไร กรงนก
อ๋อคือพวกนก
อันนี้เป็นพวกนก นี่ไปไปดู bird ก่อนได้ไหม
กระต่าย
ได้
เมื่อกี้พูดเสียงว่าพวกเรากำลังจะไปดูตัวอะไร
ไปดูเบิร์ดเหรอ
พวกเรากำลังจะไปดู bird bird
แปลว่าอะไร
น้องอันนี้ อันนี้ชื่อน้อง
นก
อันนี้ชื่อน้องมากกี้นะคะ
หันหันให้กล้อง
อันนี้ชื่อน้องมากกี้นะคะ
พวกเรากำลังจะไปดูนกกัน
ใช่ค่ะ พวกเรากำลังไปดู
หันหน้าให้กล้อง หันหน้าให้กล้อง
เรากำลังจะเข้าไปดูกรงนกลูก
ค่ะ
ที่ ใหญ่มากเลยนะกรงเห็นไหมลูก
อ่ะเตี๋ยพูดเอง
เรากำลังจะเข้าไปดูกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อ่ะเข้าไปดูกันเลยครับเร็ว
ใช่ ไมกี้ เฮียถ่ายอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังไปดูนกนะคะ
เร็วหยิบเหยียบสีเขียวลูก
เข้าไปดูกันเลย
เมื่อกี้เร็วเหยียบสีเขียว ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
เข้าไปดูกันเลย
ต้องเหยียบสีเขียวด้วย
ว่า นกจะเป็นไหนไหนคะใช่ไหมคะทุกคน
สีเขียวฆ่าเชื้อ
โซ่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 
โซ่
นี่มันคือ
อ่าอ่าอ่ามันหนัก
ก่อนโ
นั่นน่ะ
โซ่ get over here
ชคดีนะมาที่เรียนก่อน
นกมีหลายตัวเลย เออ
หนูก็
นี่คือป่าลูกนี่คือป่า
นก
ในป่าเลยอะ rainforest ไหมเนี่ย
ใช่
โชคดีมาที่เรียนกอไก่
อืม
มาที่รู้จัก
น้องเลยไม่ไก่ด้วยอะเมื่อกี้ ไก่ มาร์กี้ พูดจะพูดอะไร
จะพูดว่ามากี้ดูนกนะคะ
ตรงนี้มีตัวอะไรอ่ะโอ้เจอแล้ว หลายตัวเลย นก มีไก่ด้วย นี่ตัวอะไรอ่ะ เนี่ยนั่นอ่ะ เผื่อเข้าไปมาคอเปล่า เนี่ยเมื่อกี้ดูสินกสีเขียวฟ้า นกสีเขียวแล้วก็สีฟ้าดูสิเมื่อกี้ peacock เปล่า
ไม่น่าใช่ไหม พีคอกมันต้องมีหาง
Asian Asian Fairy Blue Bluebird เปล่า
นกอะไรอ่ะ
ตัว
สวยจังเลย
นกเขียวพราม
ใช่นกเขียวเมื่อกี้ดูสินกสีเขียว
ไก่ก็ไก่สวยไหมลูก
เขาชื่อ
โอ้ยไก่
ไก่สวยไหม
<laughs> อยู่ดีก็มีไก่ พี่ก็เพิ่งพูดไปไง
ไก่สวย
อยู่ดีก็มีไก่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไก่มันบินได้ด้วย ไก่บินได้ นี่ไก่ ไก่
ค่ะนับมา
เออ
มาดูนกน้ำค่ะ
อ่ะเมื่อกี้พูดสิ พูดสิ พูดให้กล้องดู
ตอนนี้เมื่อกี้เจอนกน้ำแล้วค่ะ
อ่านี่ตัวสีฟ้าๆอีกแล้วอ่ะ เจอ peacock ตัวหนึ่งแล้ว
ไหน
นี่ peacock
ไม่ใช่
peacock เปล่า
ไม่ใช่ peacock อยู่นู่น
ไม่ใช่นี่แล้วนี่มันตัวอะไรอ่ะ
นกไม่สวย นกอะไรไม่รู้
มันมีหัวหัวนกหัวขวานเปล่าเพราะหัวมันเหมือนขวานเลย นกหัวขวาน
ใช่หรอ
ใช่ นี่มุมใกล้ขึ้นสำหรับนกหัวขวานตัวนี้นะครับ สองตัว เดินอะไรอ่ะ เดินอะไรอ่ะ ทำทำหน้ายิ้มสิ
สวัสดีครับมิสเตอร์โจมา
ไหน
เอ้ย มีผมด้วยอะ Fairy Bluebird นกอ่ะ
อ๋อคิเวอร์โน
นี่นี่นี่ นก นกกินข้าว แม่หนูถ่ายก่อน นี่นี่นะครับ นกกินข้าว นกกินข้าว เรากำลังจะกลับขึ้นรถ
พวกเรากำลังจะกลับ
พูดดังๆพูดดังๆหน่อย
พวกเรากำลังจะกลับขึ้นรถเราไปดูกระต่ายกันนะคะ
โอเค
แต่แต่ไปดูกระต่ายกันว่าเป็นยังไงขอไปก่อน
เอ๊ะเมื่อกี้กับแม่ อยู่ไกลเลย ตอนนี้เตี๋ยวตี้ก็ยืนอยู่บนรถเหมือนเดิมนะครับ แทม ดังจัง ทำไมอ่ะ
ล้างมือ
ได้ ยังไม่ได้จับอะไรเนี่ย ยังไม่ได้จับอะไรเลย ตรงนั้นเขาล้างมือกัน ไม่เอาเดี๋ยวเต้ไปล้างมือด้วย
ยาวยาวมากเลยเมื่อกี้
นี่ช้าง
เห็นไหมคะจ๊ะ
ตรงนั้นนะคะคือช้าง นี่ช้าง ช้าง ช้าง
ระวังนะมากี้ระวังหล่นนะลูกเดี๋ยวจะขับเร็วแล้ว
โอ้
ยิงแล้ว
โหควาย เนี่ยครับ ควาย ควาย
เป็นควายผู้หญิงด้วย
นี่ก็เจออีกแล้วนะครับ ลิง เมื่อกี้พูดสิ น้องกินน้ำอยู่ น่ารัก น้องไม่ปิด นั่นมัน ไม่ใช่ กรงอะไรอะ
แม่
สัตว์หากินกลางคืนไง
สัตว์หากินกลางคืนเหรอ ค้างคาว แบท
หมีขอ
ลิงอีกแล้ว ลิงอีกตัวหนึ่ง มีลิงเต็มเลย
ป่า
ระวังลิงกระโดดใส่
เมื่อกี้พูดสิ กี้พูดสิ
เมื่อกี้เจอยิงเห็นแล้วนะคะ
เงียบเลยเนี่ย
ลิงมันกำลังจะมาแย่งขนมพวกเรา หนี หนี ลิงมาแย่งเสบียงแล้ว หนี
อย่าเอาขนมเลของเมื่อกี้ไป
ใช่ ไม่เป็นไร
แม่นะแม่ถือกินอยู่ไงมันเห็นปุ๊บมันเอาเลย
เราเสียชีสประกอบไปแล้วไม่เป็นไร เราซื้อใหม่ได้ ใช่ไหม
โดนลิงขโมยของ
ลิงชอบขโมยของอ่ะ เออ
ลิงมัน ลิงมันกินหนมได้ด้วยเหรอ
ได้ได้สิ
รถรถก็วิ่งหนีมาเหมือนกันเลยโอ้
อย่าให้อาหารมันมันชอบแย่ง
ภูเขา เราอยู่ในภู เราอยู่ในภูเขาเลยอ่ะ
ดูลิงนะฮะโดนลิงเนี้ย
ใช่
ลิงชอบเมื่อกี้
ชิมเป็นซี
เราจะไม่ดูลิงนะคะ เพราะว่าลิงมันฉลาดเกินไปเดี๋ยวมัน outsmart พวกเราได้
แล้วเราก็สู้ดิ
ไม่
แม่กลัวลิงมันจะมา กระโดดใส่มากกี้นี่แหละ
ใช่ มากกี้น่ารักอยู่ด้วย
มากกี้มานั่งกับแม่ดีกว่าลูก
หันหน้ามา ไปดูตัวอื่น
ลูกกระต่าย
อ่ะ กระต่ายได้ อ่ะ ไปกระต่าย
ไปกำลังจะไป
นี่ ตัวสุดท้ายแล้วของ อี พี สอง ตัวสุดท้ายของ อี พี สองแล้ว เสือ เสือขาว ไม่มี Fishing cat เสือปลา อันนี้เป็นกรงเสือ
เห็นเนี่ยตัวนั้นตัวนี้
ไหน
นั่นไงอยู่ข้างในเนี่ยข้างในนั่นเนี่ยในต้นไม้เห็นปะล่ะ เห็นปะเห็นปะ
ไหน
อ๋อเห็นละตัวเล็กๆเหมือนแมวเลย
ตัวเล็กๆเหมือนแมว
เออเห็นด้วยเห็นด้วย นั่นไงแมว
เอ๊ะ แม่
ตรงนี้จะเป็นโซนแมว
ข้างในใต้ต้นไม้ข้างในลูก
เสือลูกเสือ
แมว
นี่เสือเป็นตัวเล็กนี่ไง
ลูกเสือเหรอ
นอน เออนอนอยู่เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวเอง เห็นปะ เห็นปะตัวสีน้ำตาล
นี่ลูกเสือ เหมือนแมวเลย
เสือไฟ
แมวเปล่า
เสือกับแมวมันก็เป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละนั่นไง
ใช่
เสืออยู่ในบ้าน
Modern House Cat
เห็นป่ะเห็นเสืออยู่ในบ้านป่ะ
เห็นเห็นเห็น นี่เสือ
เสืออยู่ในบ้าน
แมว
เหมือนเสือดาวเลย
เสือขาว
แมว
นะเสือตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
อืม
เหม็น
แมว
แมวดาวมันคือแมวดาว
ก็ใช่ไงมันเป็นแมวหมดเลย
แมวป่าหัวแบน
มันเป็นแมว
มาดูเสือตรงนี้
ไม่มี Modern House Cat เหรอ ไม่มี House Cat เหรออะไรแบบแมวทั่วไปอะ
ยังไม่กลับบ้านนะไม่กลับบ้านเลย
แมวบ้าน แมวบ้านแมวอะไรอะ
อะไรนะ
ยังไม่กลับบ้านนะยังไม่กลับบ้าน
นี่ตัวสุดท้ายแล้วเสือของคลิปนี้ น้ำเต็มไปหมดเลย
เละ
ถูก abandon แล้วตรงนี้เสือเสือโคร่ง
น้ำมันรั่วเลย น้ำน้ำตกไหมไปทางนี้ ไปทางนี้ น้ำมันรั่ว
เสือโคร่ง
ไปนู้นเปล่า
ไปทางนู้นเลยไป ไปดูเสือกันออกได้ป่ะ
ไปยังไม่กลับบ้านนะ
อ่ะเสือ
ออกได้ไหมเดี๋ยวแต่สองป่ะ
มากกี้บอกสิ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดอะไรมากกี้
กด subscribe ให้แม็กกี้กับอาร์ตี้กับเอสซี่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายพูดสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปขึ้นรถ